But you gotta be there for me too.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PerKunGz นะครับผมก็วันนี้นะผมผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ro-Ghoul นะครับผมก็วันนี้ผมก็มาขายรหัส Ro-Ghoul อีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะผมอ่ะ ก็ผมบอกไว้เลยรหัสนี้เป็นรหัสตันคู่นะครับผมแล้วก็เป็นรหัสที่ ผมว่าคุ้มอยู่มั้ง นะครับผมอันนี้ก็คือตันคู่นะ อันนี้เป็นฝั่งอ่า ซี ซี จี C ซี จี จี หรือ ซี ซี จี วะลืมไม่ได้เล่นนาน C C ซี ซี จี ดิเออ อ่าอ่านี้เยนนะผมเยนมีสองร้อยกว่าล้านเออสองร้อยสี่สิบเจ็ดล้านนะผม อาร์ อี พี มีสี่สิบหกล้านนะครับผม โคตรเยอะผมบอกเลยใครได้ไปอ่ะมึงคุ้มแล้วเนี่ยมึงคุ้มแล้วเนี่ย ใครได้ใครได้รหัสนี้ไปเนี่ยแล้วดูสีนะผม อันนี้เป็นสีดำเหลืองถูกปะวะใช่แหละนะครับผม นี่เป็นไง ดำอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มไปดู นี่โอ้โหดู เนี่ยสีดำด้วยนะดำเหลืองอ่ะ เทพปะล่ะสำหรับใครนะผมที่สนใจก็ เออเดี๋ยวผมค่อยบอกราคาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปรับเงินก่อน โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะผมบอกเลยรหัสนี้ อ่า เฮ้ย โอ้เหมือนเหมือนมันไอ้นี่นะ ทำไมความรู้สึกเหมือนมันมี game pass คูณสองหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมเช็คก่อน มีมีคูณสอง อาร์ อี พี นะครับผม เออนะ มันก็เลยรับแบบโอ้โหได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมบอกเลยโคตรคุ้มอ่ะ ใครที่แบบอยากได้นะผมเนี่ย รหัสนี้นะ คุ้มมากเลย นี่ อืมเดี๋ยวราคาค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของกูลกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็ในส่วนของฝั่งกูลนะครับผมก็น่าจะเป็นหางทาราระนะครับผม นี่ สีก็ตามนี้ครับผม ขาวป่ะวะเออนั่นแหละ <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะผมเวลตันเหมือนกันนะผม อาร์ ซี มีสามสามล้านเยนมีหกร้อยห้าล้านเลยนะ หกร้อยล้านเลยอะ อาร์ อี พี มียี่สิบห้านะผมยี่สิบห้าล้านอันนี้ก็สแต็กนะผมก็ ตันคู่เหมือนกันนะผมก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อ่า Discord ผมไว้นะผมใครที่สนใจรหัสนี้ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับผม โอเคก็รหัสนี้เนี่ยผมจะขายอยู่ที่อ่า เจ็ดร้อย ละกันนะครับผม ผมขอขายที่เจ็ดร้อยแล้วกันนะผมก็ถ้าเกิดใครสนใจนะผม ก็ทักมาได้เลยนะครับ